สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงคำถามที่หลายคนสงสัยมากที่สุดเรื่องหนึ่งในชีวิตและความตาย นั่นคือ เมื่อเราตายเราจะรู้ตัวว่าตายหรือไม่ หลายคนอาจเคยได้ยินเรื่องวิญญาณล่องลอยหลังความตาย สาม วัน เจ็ด วัน หรือฝันเห็นผู้ตายยังอยู่ใกล้ตัว แต่ในคำสอนของพระพุทธเจ้า สิ่งเหล่านี้ไม่ตรงกับความจริงโดยตรง ชีวิตและจิตตามพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าตรัสว่าชีวิตคือการเกิดขึ้นของจิตหนึ่งดวง เมื่อจิตสุดท้ายของเราดับลง เรียกว่าจุติจิต และทันทีที่จุติจิตดับจะมีจิตใหม่เกิดขึ้น หรือปฏิสนธิจิตในภพใหม่ตามกรรมที่เคยทำไว้ ดังนั้นจิตไม่รู้ตัวว่าตาย เพราะเมื่อจิตดับจิตใหม่เกิดทันที ไม่มีเวลาให้รับรู้ว่ากำลังตาย สิ่งที่เราเรียกว่าความตายเป็นเพียงการสิ้นสุดของจิตดวงเก่า และการเกิดของจิตดวงใหม่ตามกรรมเท่านั้น ทำไมคนยังเชื่อว่ามีวิญญาณล่องลอย หลายวัฒนธรรมเชื่อว่าหลังความตาย สาม วัน เจ็ด วัน วิญญาณยังอยู่ใกล้ตัว พระพุทธเจ้าตรัสว่าไม่มีระยะเวลาเช่นนั้น สิ่งที่ผู้คนมองเห็นหรือสัมผัสหลังความตายมักเกิดจากจิตของผู้ยังมีชีวิตปรุงแต่ง เช่น ความรัก ความคิดถึง ความโศกเศร้า ความกลัว ความทรงจำ และความคิดที่ยังผูกพันกับผู้ตาย ดังนั้นสิ่งที่เราเห็นไม่ใช่วิญญาณของผู้ตาย แต่เป็นการปรุงแต่งของจิตคนเป็น จุดสำคัญ จิตสุดท้ายก่อนตาย พระพุทธเจ้าทรงเน้นว่าจิตสุดท้ายก่อนตายสำคัญที่สุด จิตสุดท้ายนี้จะเป็นตัวกำหนดภพหน้าของจิตใหม่ ถ้าจิตสงบ มีสมาธิ ตั้งอยู่ในธรรมะ จะไปเกิดในภพที่เหมาะสมและปลอดภัย ถ้าจิตฟุ้งซ่าน กังวล หรือยึดติด จะพาไปเกิดในภพที่เต็มไปด้วยทุกข์ ดังนั้นไม่สำคัญว่าเราจะรู้ตัวตายหรือไม่ แต่สำคัญที่จิตสุดท้ายของเราเป็นอย่างไร สรุปและข้อคิด จิตไม่รู้ตัวว่าตาย เพราะจิตใหม่เกิดทันที เรื่อง สาม วัน เจ็ด วัน เป็นความเชื่อผิดๆในวัฒนธรรม สิ่งสำคัญที่สุดคือจิตสุดท้ายก่อนตาย การฝึกใจให้สงบ ตั้งอยู่ในธรรมะ และทำกรรมดี คือสิ่งที่จะนำจิตไปสู่ภพที่ดี สรุปแล้ว ความตายไม่ใช่สิ่งที่น่ากลัว แต่เป็นธรรมชาติของจิตดวงหนึ่งที่ดับ และจิตใหม่เกิดขึ้นตามกรรม ดังนั้น การดูแลจิตของเราตั้งแต่วันนี้จึงเป็นสิ่งสำคัญที่สุด